สวัสดีครับกับผมนายภานุพงษ์ตักขุยครับ
สวัสดีครับกับผมนายธวัชชัยพรหมาครับพวกเราทั้งสองกำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ศึกษาชั้นปีที่สองครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมกับตัวอย่างเหตุการณ์ของความเป็นพลเมืองที่ดีกับตัวอย่างเหตุการณ์ของการเป็นพลเมืองที่ควรปรับปรุงครับแต่ก่อนอื่นแล้วก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับความหมายของสิทธิเสรีภาพกฎและก็หน้าที่ก่อนครับ ซึ่งสิทธิหมายถึงประโยชน์ที่กฎหมายรับรองและให้ความคุ้มครองป้องกันนะครับซึ่งมนุษย์ทุกคนก็ได้รับสิทธิตั้งแต่กำเนิดเลยครับ และความหมายของเสรีภาพหมายถึงอะไรครับ
นะครับสำหรับอ่าเสรีภาพก็คือความเป็นอิสระที่เราจะ อ่ากระทำอะไรก็ได้ครับแต่ว่าในการที่เราจะทำนี้เราต้องมีขอบเขตและอ่าเราก็ไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นครับ
กฎละครับหมายถึงอะไรครับ
อ๋อกฎก็คือข้อบังคับนะครับหรือกติกาที่เราได้ตั้งกับสังคมไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่กันไว้ครับเพื่อปฏิบัติร่วมกันอย่างมีความสุขครับ แล้วก็ อ่าอันสุดท้ายก็คือหน้าที่นะครับหน้าที่ของเราก็คือให้เราปฏิบัติตามกฎครับอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ปฏิบัติตามกฎอาจจะมีอ่าการวางโทษหรืออ่าทำโทษอะไรต่างๆที่เราได้ตั้งกันไว้ครับ
ครับผม ต่อไปนะครับก็จะพาทุกท่านมาดูกับตัวอย่างเหตุการณ์ ของการเป็นพลเมืองที่ควรปรับปรุงนะครับในหอพักชายที่สิบสองของเรา ที่เราอยู่นะครับ ก็คือตัวอย่างแรกเลยก็คือการถอดรองเท้าไว้หน้าห้องครับการถอดรองเท้าไว้หน้าห้องก็คือจะส่งผลกระทบต่อ ส่วนรวมของสมาชิกในหอครับคือ หนึ่งคือจะทำให้แม่บ้านทำความสะอาดยากครับสองคือเมื่อหากมีรองเท้าคู่นั้นสูญหายไปก็จะส่งผล ต่อสมาชิกในหอด้วยครับว่าใครเป็นคนเอาไป สรุปได้ว่าการถอดรองเท้าไว้หน้าห้องเป็นการกระทำที่ไร้ซึ่งหน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อส่วนรวมและยังเป็นการล่วงล้ำต่อสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นในการใช้พื้นที่ทางเดินสาธารณะบนหอซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุจากการเดินสะดุดรองเท้าคู่นั้นแม้เราจะมีสิทธิและเสรีภาพที่จะถอดรองเท้าไว้ที่ไหนก็ได้แต่ในการอยู่ร่วมกันในหอพักก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎของหอพักนั้นด้วย
สำหรับข้อที่สองก็คือการเทเศษอาหารนะครับสำหรับการเทเศษอาหารนี้ให้เราลงมาเทที่อ่าถังขยะข้างล่างครับ ครับเพราะว่าอ่าถ้าเราไปเทที่อ่าอ่างล้างจานนะครับอาจจะทำให้อ่าท่อตันได้ครับ
ท่อ ซึ่งส่งผลกระทบต่อส่วนรวมแน่นอนครับผม สำหรับการเทเศษอาหารลงในท่ออ่างล้างจาน เป็นการใช้เสรีภาพที่ตนมีมากเกินไปจนก่อให้เกิดผลเสียตามมานั่นคือเมื่อเทเศษอาหารลงท่อในอ่างล้างจานจะทำให้ท่ออุดตันและส่งกลิ่นเหม็นซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิในการใช้ของส่วนรวมซึ่งส่งผลเสียต่อคนที่มาใช้งานต่อนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างของเหตุการณ์ความเป็นเป็นพลเมืองที่ดีในหอพักของเราครับ ก็คือ
การใช้ พื้นที่ใต้หอนะครับ ก็จะ มีการเปิดพัดลมหรือว่าใช้สถานที่ต่างๆนะครับเมื่อเราเปิดพัดลมนะครับ หลังจากใช้เสร็จเราก็ต้องควรปิดนะครับ หรือว่าเราใช้โต๊ะทำงานอย่างนี้ครับหลังจากใช้งานทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องเก็บเพื่อให้เข้าที่เหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ
อาจจะบ่เสียบแต่ว่า
จะเห็นว่าในการใช้พื้นที่ใต้หอ ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะของหอพัก สมาชิกในหอเมื่อใช้พื้นที่เสร็จก็จะรู้จักหน้าที่ที่ควรปฏิบัติ นั่นคือการปิดพัดลมและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และยังเก็บโต๊ะที่ตนใช้งานอีกด้วย ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ควรปฏิบัติในการใช้พื้นที่สาธารณะของหอพักมากๆเลยครับ นอกจากนี้ยังส่งผลดีต่อสิทธิและเสรีภาพในการใช้พื้นที่ใต้หอของสมาชิกในหอคนอื่นๆด้วยครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
พ่อแม่ผมบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุ